เสาร์ อันนี้ยี่สิบสองแล้ว ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ มารับลุงนันกันนะหมอน ไป โรงพยาบาลอะไรนะ มันชื่อโรงพยาบาลอะไร
มสว ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพ
โอ้โทษ อ๋อ ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพ องครักษ์
อืม
แล้วก็กรุงไทยไปทำมายัง
ยัง ขากลับแวะด้วย ที่ โลตัสคลองเจ็ดมีกรุงไทย
ครับ เออ แวะที่เดียวเลย
มีทหารไทย
อ่า แวะที่เดียวเลย